สวัสดีครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลนพิเศษบนถนนลาดพร้าว การใช้งานจริงๆเป็นอย่างไร เจอปัญหาอะไรบ้าง สะดวกไหม ขณะนี้เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกานะครับ ซึ่งเลนพิเศษกำลังจะปิด อีกไม่นานก็จะปิดแล้ว จะไม่ให้เข้าแล้ว เพราะว่ากว่ารถจะระบายออกจากเลนหมดก็เกือบเกือบแปดโมงนะฮะ เลนพิเศษเปิดถึงแปดโมงก็จริง แต่ให้รถเข้าได้ประมาณเจ็ดโมงนี่ครับ สภาพการจราจรตอนเช้าขอไปหน่อย ขอไปหน่อย ขอบคุณครับ อยากให้เห็นด้านซ้ายเหลือเกิน สักหน่อยละกัน คงไม่ร่วงนะกล้อง ไม่ได้ครับ กล้องไปไม่ได้ อุ้ย คือด้านซ้ายที่ผมเห็นอยู่เนี่ย มีคนรอรถเมล์รถตู้อยู่ประมาณสิบคน เนี่ยยืนรออยู่ข้างรถผมเนี่ย ตอนที่ผมเลี้ยวหัวมุมออกมา แต่ป้ายรถเมล์อยู่ข้างหน้าอีกประมาณสามสิบเมตรอะ แต่เขามายืนดักรอตรงนี้เพื่อให้ได้ขึ้นก่อน รถไหนคันว่างมาเขาก็โบกขึ้นก่อน ไม่ไปป้าย มีรถเมล์อยู่ไม่กี่คันที่ไม่ยอมจอด แล้วเลยไปจอดที่ตรงป้าย นั่นคือรถเมล์ฟรี จะไม่ยอมรับคนนอกป้ายตรงนี้ แต่ส่วนมากคนที่ยืนรอตรงนี้ จะขึ้นรถตู้ จะรอรถตู้ เพราะว่ารถตู้ว่างๆมาเนี่ยหายากละช่วงนี้ คนจะขึ้นที่บางกะปิเยอะ เออ ลืมบอกไปช่วงตอนนี้คืออยู่ประมาณซอยมหาดไทยนะครับ ลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงข้ามฟู้ดแลนด์ลาดพร้าว โรงพยาบาลลาดพร้าวประมาณนั้น นี่ครับ ป้ายรถเมล์ นี่ป้ายรถเมล์อยู่ตรงนี้เลย ตอนนี้ผมต้องชิดขวาให้ได้ อืม ไม่ปาดหน้าใคร ไม่มีเสียงแตรตามหลังมานะครับ รถเพิ่งหลุดไฟแดงออกมา ทำให้มีช่วงจังหวะออกได้นะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ช่องทางที่จะออกเลนพิเศษได้ คือบริเวณช่องทางกลับรถ จะสังเกตเห็นว่ามีสัญญาณจราจร สัญญาณจราจรตรงนี้จะเปิดช่วงกลางวัน ถึงแค่เย็นๆนะฮะ อ่า ตรงนี้ถ้าใครออกเนี่ยต้องรู้จังหวะนิดนึง เพราะว่าเขาจะปล่อยรถออกจากซอย เก้าสิบสาม ออกมา เพิ่มเป็นสองเลน คนจะออกเลนพิเศษได้ต้อง ขยับออกมาให้ท้ายหลุดออกจาก บริเวณกลับรถ เพื่อให้รถที่ตามหลังมาเนี่ยที่ต้องการกลับรถ กลับรถได้ในช่วงนี้นะฮะ ออกไปไกลๆจะเห็นซอยเก้าสามมีรถออกเยอะมาก เพราะว่ามาจาก ลาดพร้าวร้อยหนึ่ง ลัดออกมาจากลาดพร้าวร้อยหนึ่งได้ เป็นทางลัด ถ้าใครมาจากโพแก้ว มาจากนวมินทร์ก็จะมาออกซอยนี้ได้ อืม ชาวพันทิปนะครับ ใครอยากจะเสริม ตรงจุดไหนก็ โพสต์บอกมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม ระหว่างรอรถหาเพลงฟังดีกว่า อ๋ออ๋อใกล้จะได้ไปแล้ว ไม่ต้องฟังแล้วกันนะครับเพลง เปิดวิทยุตอนนี้ก็มีข่าว ครับ ได้รับสัญญาณให้ไปได้ นะครับ นี่แหละครับ จุดที่ต้องสงสัยว่าทำไม ผมถึงต้องขับรถสวนกลางเลน เนี่ยฮะฝั่งซ้ายมือจะเป็นเลนที่สำหรับกลับรถ ฝั่งขวามือคือเลนปกติเนี่ยครับคนข้ามถนนตรงนี้ จะอันตรายเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยสังเกตรถที่สวนมาเราต้องคอยดูเขาให้มากๆระวังให้มากๆอ่านี่แหละครับข้างหน้าครับคือจุดปัญหาในกระทู้ที่แล้วที่ผมโพสต์ไป ว่า มีคนสงสัยว่าภาพประกอบที่ผมทำ ทำไมถึงต้อง วิ่งผ่าเลนสวนเลน ขนาบข้าง เลนนี่แหละครับ ขับรถ จะเห็นว่า จะมีกรวยสีส้มตั้งอยู่ตรงนี้เพื่อป้องกันรถออกจากซอยทางด้านขวานะครับเลี้ยวขวาเข้าเลนพิเศษ จะให้ไปกลับรถอย่างเดียวแต่ ก็อย่างว่า ก็มีอยู่เป็นประจำ นี่ครับ จุดกลับรถตรงนี้ก็มี เมื่อสักครู่ผ่านมามีจุดกลับรถถึงสามจุดนะครับ ก็วิ่งมาเรื่อยๆ ข้างหน้าคือ จุดอ่อนของถนนลาดพร้าวเลยครับอยากให้ ช่วยกำจัดจุดอ่อนจุดนี้ไปคือหน้าบิ๊กซีลาดพร้าว มีตำรวจคอยบริการอยู่เพราะว่ามีรถบริการรถประจำทางจอด แช่ประจำแต่ช่วงเช้าๆนี้จะจะไม่ค่อยมี จะมีช่วงเย็นๆมีทั้งวันนะครับยกเว้นตอนเช้าจะถูกไล่ไปหมด โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์นี้ทั้งวัน อ่า ข้างหน้าคือ เอ่อทางด่วน รามอินทราอาจณรงค์นะครับ เส้นทางที่ผมกำลังจะไปคือเลี้ยวขวา เข้าเลียบทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ ซึ่งจุดตรงนี้ สามารถเลี้ยวขวาได้มีเจ้าหน้าที่ คอยให้บริการ อยู่เป็นจุดที่ที่ให้จุดออกจากเลนพิเศษได้ นะครับแต่ เอ่อรถที่ จะเข้าไปยังจุดนี้จะต้องรู้ธรรมเนียม เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ คือจะต้องชิดขวา ให้รถที่ต้องการตรงไปแทรกไปทางซ้ายได้อีก คือพูดง่ายๆ ตอนนี้จะเห็นช่องทางการเดินรถมีอยู่แค่สามช่องทาง ต้องทำให้เป็นสี่ช่องทางให้ได้ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้เป็นคนเปิดเลนพิเศษเอง ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะเห็นนะครับ เป็นคนบอกว่าให้ทำอย่างนั้น เพื่อรอเลี้ยวขวา แล้วก็ไม่ให้รถ ที่ตรงไปติดขัด เดี๋ยวจะทำให้ดูถ้าถ้า ถ้าเป็นการจอดรอนะครับ จะเห็นรถ แอคคอร์ดป้ายแดงข้างหน้านะฮะ จะไปเส้นทางเดียวกับผม เออตอนนี้ผมต้องให้สัญญาณเลี้ยวขวา เคยโดนตำรวจว่ามาแล้ว เปิดไฟบอกเขาด้วย เขาจะได้รู้ อ่า ตอนนี้เขาบอกให้ เนี่ยผมต้องชิดขวาข้ามเลนมาอย่างนี้ เพื่อให้รถข้างหลังเลี้ยวไปได้ แต่ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการให้ ผมเลยไปได้เลย นะครับ ตรงนี้ก็ ต้องดูรถที่ออกจากทางซ้ายและทางขวาให้ดี เพราะเรามาเลนที่ไม่ปกติ นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เข้าเส้นทางปกติแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ เลนพิเศษกับถนนลาดพร้าวในช่วงเช้า ก็คิดเห็นอย่างไรก็ แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้